ขอบคุณครับเชิญท่านกิติรันเลิศอุฤทธิ์ภักดีครับ
เรียนท่านประธานสภา กระผมกิตติลาเลิศอุฤทธิ์ภักดี ผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่1คนปากน้ำโพพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องการบริหารจัดการขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ท่านประธานครับ ปัญหาของการจัดการขยะในประเทศไทยที่สำคัญคือปัญหาการจัดการขยะที่ไม่ถูกวิธี ซึ่งมีสาเหตุหนึ่งมาจากการที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีหน้าที่ในการจัดการขยะในท้องถิ่นของตนเอง กลับไม่มีอำนาจและงบประมาณ เพียงพอที่จะกำจัดขยะอย่างถูกวิธี และถูกสุขอนามัยนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ เราพบว่าในประเทศไทยมีสถานที่กำจัดขยะที่ถูก วิธีและมีมาตรฐาน เพียงแค่ 15% จากทั้งหมดนะครับ โดยปัจจุบันการกำจัดขยะที่นิยมก็คือแบบฝังกลบ ซึ่งนำไปสู่ปัญหาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นมลพิษในดิน มลพิษทางน้ำและมลพิษทางอากาศ นอกจากนี้เรายังมีปัญหาในเรื่องของการนำเข้าขยะจากต่างประเทศ เพื่อป้อนเข้าโรงงานกำจัดขยะและโรงงานไฟฟ้าขยะ เนื่องจากขยะในประเทศไม่ได้มีการคัดแยกอย่างถูกวิธีจึงไม่สามารถนำมาใช้ในโรงงานกำจัดขยะหรือโรงไฟฟ้าจากขยะทั้งหมดนะครับ ผมขอยกกรณีปัญหาการจัดการขยะในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จากภาพ เป็น จากสื่อนะครับ ชาวบ้านร้องสื่อภูเขาขยะนครสวรรค์ส่งกลิ่นเหม็น ปล่อยน้ำเสียนานนับปี มีการร้องเรียนเรื่องมลพิษขยะที่ส่งกลิ่นเน่าเหม็น ขยะที่ปลิวว่อนจากแรงลมตกบนพื้นที่เกษตรและบ้านเรือนโดยรอบ นะครับ รวมถึงน้ำเสียจากขยะแม้จะอยู่ในพื้นที่ฝังกลบ แต่ก็ส่งผลกระทบอยู่ดีกับประชาชนข้างเคียงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านประธานครับ สถานที่แห่งนี้จากภาพคือศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลนครนครสวรรค์ในพื้นที่ตำบลบ้านมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เป็นพื้นที่ฝังกลบที่มีพื้นที่กว่า 266 ไร่ ปริมาณขยะในเขตเทศบาลทั้งหมดนะครับที่รับและรับพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ เริ่มเปิด พื้นที่ตั้งแต่ 2541 เป็นระบบฝังกลบตาม สุขาภิบาล แต่นะครับในวงเล็บคือไม่มีระบบบำบัดน้ำชักขยะและบ่อติดตามการตรวจสอบคุณภาพใต้ดินนะครับ จากจนถึงวันนี้ 26 ปีแล้วครับที่ประชาชนตำบลบ้านมะเกลือต้องทนทุกข์กับกลิ่นเน่าเหม็นจากมลพิษของขยะ ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหาสุขภาพและชีวิตความเป็นอยู่ และในกรณีนี้เองครับประชาชนตำบลบ้านมะเกลือได้เข้ามาร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรและธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเมื่อ 28 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ผมขอยกตัวอย่างในไทม์ไลน์นี้นะครับบ่อขยะแห่งนี้เพื่อเห็นภาพรวมแนวทางการทำงานของรัฐท้องถิ่น นะครับเริ่มบ่อขยะแห่งนี้เริ่มใช้พื้นที่ฝังกลบเมื่อ 4 มกราคม 2541 จากนั้นก็มีปัญหากระทบกระทั่งกับประชาชนในพื้นที่เรื่อยมา จนมาถึง 2563 ครับมีการทำสัญญาให้สิทธิเอกชนดำเนินโครงการก่อสร้างและบริหารจัดการระบบกำจัดขยะมูลฝอยและระบบ และ ขยะบ่อฝังกบเทศบาลนครสวรรค์นะครับซึ่งสัญญานี้ประชาชนในพื้นที่ได้ตั้งข้อสังเกตครับว่าขาดการประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงครับเป็นการรวบรวมผู้คนมาแสดงความคิดเห็นในระบบจัดตั้ง ซึ่งเป็นวิธีคลาสสิกครับของหน่วยงานที่ตั้งธงไว้และใช้กระบวนการเพียงเป็นองค์ประกอบนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นไปนะครับจึงเกิดการร้องเรียนและกระทบกระทั่งกับประชาชนตลอดมา โครงการนี้ใช้เวลาก่อสร้างเดินช้าครับเพิ่งส่งมอบไปเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อคัดแยกขยะในโรงงานแบบปิดนำขยะ ที่มีอยู่เดิมกว่า1ล้านตันที่เป็นภูเขาขยะครับมาคัดแยกเพื่อทำขยะเชื้อเพลิงหรือ Refuel Delight Fuel นะครับท่านประธานครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ การจัดการขยะในจังหวัดนครสวรรค์ครับปัจจุบันมีสถานที่กำจัดขยะทั้งหมด19แห่งนะครับมีเพียง4แห่งเท่านั้นที่มีระบบการกำจัดขยะที่ถูกต้องก็คือ เทศบาลนครสวรรค์นะครับเทศบาลตาคีเทศบาลท่าตะโกเทศบาลชุมแสงนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ โดยมี ขยะมูลฝอยทั้งหมดทั้งจังหวัดนะครับ836 ตันต่อวันนะครับนำกลับมาใช้ได้390 ตันหรือ 47% กำจัดได้ถูกต้อง304 ตัน หรือ 36% แต่กำจัดไม่ถูกต้อง142 ตันหรือเท่ากับ1ใน 5 ของขยะทั้งหมดต้องกองพะเนินอยู่ในที่กองเก็บขยะนั่นหมายความว่าเฉพาะนครสวรรค์แห่งเดียวจะมีขยะที่กำจัดไม่ถูกต้องถึง 51,830 ตันต่อปี ท่านประธานครับประชาชนตำบลมาบมะเกลือแห่งนี้ รับขยะจากพื้นที่โดยรอบต้องทนทุกข์จากมลพิษขยะแทนพี่น้องร่วมบ้านเกิดในจังหวัดนครสวรรค์มากว่า 20 ปีพวกเขาเล่าให้ผมฟังครับว่าเข็ดหลาบนะครับกับคำสัญญาของผู้นำท้องถิ่นในอดีตที่ให้ไว้ว่าจะคืนพื้นที่ทำสวนสาธารณะเมื่อ 20 ปีเมื่อครบสัญญาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังเป็น กองภูเขาขยะอยู่นะครับพวกเขาเข็ดหลาบครับกับคำสัญญาที่เลื่อนลอยที่จะดูแลประชาชนในพื้นที่ดังญาติมิตรนะครับบอกว่าจะชดเชยความทุกข์ด้วยสวัสดิการและบริการสาธารณะที่ดีซึ่งยังไม่เป็นจริง พวกเขาเล่าให้ฟังอีกว่าพวกเขาไม่ได้คัดค้านหรือขัดขวาง การพัฒนานะครับแต่ว่าการพัฒนาใดๆจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องรับฟังประชาชนอย่างตั้งใจและรักษาคำสัญญาไว้อย่างซื่อตรงสำหรับข้อเสนอแนะนะครับมีหลายเรื่องที่ ดร.พูนศักดิ์เพื่อนของผมได้นำเสนอไปแล้วนะผมขอนำเสนออย่างกระชับ4ด้านนะครับคือ 1 เราต้องวางกลไกกลางครับในการกำกับดูแลมาตรฐานการจัดการขยะ ทั้งประเทศนะครับ2คือยกระดับอำนาจหน้าที่ความสามารถของหน่วยงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะครับ3คือเพิ่มอำนาจและงบประมาณท้องถิ่นในการบริการจัดการขยะแล้วก็4คือสร้างแรงจูงใจสำหรับการจัดการขยะนะครับเช่นการลดหย่อนภาษีสำหรับการใช้เทคโนโลยีจัดการขยะท้ายนี้ผมขอสนับสนุนญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการ วิสามัญ พิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหา เรื่องการบริหารจัดการขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ขอบพระคุณครับ